เชื่อไหมว่าในบางแง่มุมเนี่ยเราสามารถพูดได้อย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ว่า ปลาวาฬเป็นปลา แต่ว่าปลาฉลามไม่ใช่ปลา คืองี้ครับ ตามวิวัฒนาการชาติพันธุ์หรือว่า phylogenetics เนี่ย ถ้าเกิดเราเอา สัตว์ที่ต่างๆมาจัดว่า ชนิดไหนวิวัฒนาการมาใกล้เคียงกับชนิดไหนตัวไหนวิวัฒนาการมาจากตัวไหนเราจะพบว่าปลาเนี่ยอยู่ในสายวิวัฒนาการใกล้ชิดกับปลาวาฬ แต่ว่า ค่อนข้างห่างจากปลาฉลาม ดังนั้น ถ้าเกิดเราจัดให้ปลาฉลามเป็นปลา เราก็ต้องจัดเอาสัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิดเลยรวมทั้งมนุษย์เป็นปลาด้วย หรือถ้าเราจะบอกว่าจริงๆแล้วปลาวาฬไม่ใช่ปลา ถ้าเอาตาม phylogenetics เนี่ย ปลาฉลามก็ต้องไม่ใช่ปลาไปด้วยนะครับ แหม แบ่งกันไปแบ่งกันมางงกันไปใหญ่ถ้างั้นก็ช่างมันแล้วกันเนาะ เราก็จะแบ่งตามใจเราแล้วกันไม่ต้องเอาหลักการนี้